สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องฟ้ามาวัดนะคะ
ตามเป็นที่มาเนาะของคุณแม่อ้อย
มาวัด ยามเช้า
ของคุณแม่
แม่หยิบเสียเสร็จกล้องนะ
ยินดี
อันนี้คือยายปานนะคะ
ในร่วมบุญกันเนาะ
เราจะไปกรวดน้ำกันนะคะ
ไปทางคนไปร้อยทางหน้าเด้อ
อิหยังก่อกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเว ร
ทั้งหลายแหล่นะคะ
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายแหล่
ที่ คิวเลยครับเด้อเอาแถวเอา แต่พอเป็นแถวเป็นแนว แล้วก็สิมาแล้ว ครับ เป็นแนว เอาแถวมา มีอย่างไรแค่นี้แหละ ครับ สวัสดีครับ
พี่เก้าเก้าดูนี่ มาเลยที่หนวดมาเลยที่หนวด
อ้าว อีแม่อยู่ไส หายายปานบ่เห็นแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
เอา แม่ปานอยู่ไหน นั่นไง เราสิไปกรวดน้ำนะคะ ตอนนี้ตื่นเช้ามาทำบุญ เช้าแบบเช้าแรง
พูดทางกกใหม่หรือไปผาดย่าย
มาเราเช็ดเอง อาเช็ดแม่เถอะ
กรวดน้ำกันนะคะ เพิ่นไปกกใหม่ใหญ่กันได้ลูก
ตื่นเช้าแม่นบ่อาบน้ำปุ๊บก็คือบ่ได้แต่งหน้าเลยเพราะว่า
ตื่นตีใด ตี 5:30 ตี
ตีห้า
5:30
ตีห้า ขาดยายบ่
บุญเนาะฮะ
ขาดยายบ่
ขาดได้ เอ้าแต่ว่าเก่ามันนี่ เทใส่กกใหม่ใหญ่ได้ลูก กรวดน้ำไหมน้องฟ้า
บ่ไม่นี่ได้บ่
อืม ไม่ก็ได้ ถ้ายายเขาบ่มีแนวกินไปบ้างมันต้องเป็นนั่น บุญ ข้าวสากขึ้นไปบ้างอันนี้กวดเจ้ากรรมนายเวรกวด จับสารไป เฮ็ดบุญให้ไผก็ว่าไปนั่นแหละกกไม้ใหญ่นี่แหละ กวดไป
ว่ามันผู้ใดสาวงามๆน้องฟ้า
น้องฟ้า <chuckles>
สวัสดีค่ะ มา โดนแล้วค่ะมิแต่สิไปอีกมื้อนี้ล่ะ
ทางได้ปะเนี่ย ได้ สาธุค่ะบริเวณวัด ทั้งคนเป็นธาตุนะคะ คนเพิ่นก็ไปกวดมีแนวอยากแนวกินก็ไปธาตุเฮาห้อย
อันนั้นธาตุยายเรา แม่เขาบ่ได้เฮ็ดแนวกินมาให้ยาย
บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าอั่นบ่ได้แบ่งไว้เดี๋ยวบุญอันนี้ก็จั่งข้าวสากจั่งมาเฮ็ดใหญ่ทีเดียว
นะ
ข้าวสากหานั่นสิ <chuckles> แต่งชุดน่ารักแท้
อุ๊ยชุดก็จะน่ารักแท้ แม่ละสิแต่งให้อีว่าจั่งซี้ล่ะ
<chuckles> แต่ว่าเขียวๆอะ
แม่ก็จะรถเลย
เอาแกเราจะแน่นี่ไปย่างมาพี่กันเนาะ
มาเอากุญแจรถกัน
อ่ะ ไปย่างไปพูนไปถ่ายทางผมก่อนมันครบนาที แกรถได้นี่ล่ะ
เพิ่นเอิ้นหลวงปู่อิหยังนะ ปู่สังกัจจายน์ คือหยัง นี่นะคะวัด ประชามงคล อืม เห็นรถหนูไหมรถหนูจอดอยู่ตรงนั้น นี่ก็จะเป็นยายบานพอแล้วแม่พอแล้ว
โรงทานน้ำ เกติมะนะคะ เกติมะนะคะขอบคุณผู้คนมาให้ท่านนะคะให้ได้บุญหลายๆกันละกัน บุญโรงทาน
นะ
ตลาดรถอยู่ไส มาดึงดีๆ
โอ้แม่เอาว่างไว้ก่อนอย่าเฝ้าเอา
แล้ว อืม ซื้อไปฝากเอว่าหน่อย
ก็จะไปรถนะคะ แม่ถือถ่ายอยู่นี่เด้อ
เอาจะไปใส่
เดี๋ยวไปเอารถออกมา
บริเวณวัดนะคะ วัดก็สร้างทันได้แล้วเด้อค่ะ กำลังสร้างไปเรื่อยๆ สร้างไปเรื่อยๆ น้องฟ้ากำลังเอารถ มื้อเช้า ว่าสิมามอไซค์นะคะบัดนี้ฝนมันหย่อยฝนมันตกก็เลยได้เอารถ ใหญ่มา เพิ่นก็แยกย้ายกันไป ตามธาตุต่างๆนะคะหรือว่ากกไม้ใหญ่ จากเสร็จพิธี ทำบุญ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่6 โมงเช้ามานะคะ <laughs> หารถออกมาทันได้ได้อยู่ เสร็จจากนี้ก็จะเดินทางไปบ้านแพงต่อนะจ๊ะ มื้อนี้มีออดิชั่นเด้อค่ะ ประมาณบ่าย 2นะคะผู้ใด มีความสามารถก็ไป ออดิชั่นได้นะคะ ครับ
สาวฟ้าติ
แม่น
โอ้อีหลานนี่เก่งแต่ว่าได้ขับรถเก๋ง
<laughs> กลับบ้านค่ะ บ่ล่ะ
บ่มีกิ๊กบ่มีกิ๊ก
โอ้ บ่มีกิ๊กมีกัก โอ้ยบ่ได้นั่งง่ายแล้ว เป็นรถค่ะเดี๋ยว ไปซื้อกับข้าวบ่เนี่ยน้องฟ้า
ไป
บ้านอาแต่ไปเบิ่งแล้วกินกันบ้าน
นะคะ
อะ
แล้วเหรอ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวน้องฟ้าขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ วันนี้นะคะบ่าย 2แม่นบ่แม่บ่าย 2เจอกันที่ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาออดิชั่นนะคะ ผู้ใดมีความสามารถร้องเล่นเต้นรำนะคะก็มาออดิชั่นได้นะคะมาเป็น
น้องฟ้าก็สิไปหยัง
น้องฟ้ากสิพาน้องใบมะกรูดไปออดิชั่นนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะบ่าย 2นะคะ